สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนในเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับภาวะผู้นำนะคะ ซึ่งในบทค่ะเราจะเรียนรู้อยู่ ห้า ประเด็นด้วยกันนะคะ ก็คือในเรื่องของความหมายของภาวะผู้นำนะคะ แล้วก็ทฤษฎีภาวะผู้นำ รวมไปถึงระดับของภาวะผู้นำ บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้นำ และสุดท้ายเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ในประเด็นแรกนะคะของคลิปนี้นะคะ อาจารย์จะพูดถึงในเรื่องของความหมายนะคะของภาวะผู้นำค่ะ ความหมายของภาวะผู้นำนะคะ จริงๆแล้วค่ะมีการพูดถึงนิยามหลากหลายความหมายด้วยกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้ภาวะผู้นำนะ เรามาต้องมารู้ความหมายของคำว่าผู้นำก่อนนะคะ ผู้นำคืออะไร ผู้นำก็คือบุคคลที่มีความสามารถในการใช้อิทธิพลให้คนอื่นทำงานในระดับต่างๆ ที่ต้องการให้บรรลุเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่วางไว้ได้นะคะ แสดงว่ามีอิทธิพลให้คนอื่นทำนะ หรือสามารถชักจูงค่ะนะคะ ชักจูงให้คนอื่นทำงานได้ตามสำเร็จที่ต้องการนะคะ รวมไปถึงสามารถมีอิทธิพลเหนือกลุ่ม อ่า อาจจะเป็นในลักษณะของกลุ่มนะคะ นำให้ อ่า ให้ทีมงานเนี่ย ให้สมาชิกในกลุ่มเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆนะคะ ได้ตรงตามเป้าหมายของตัวเองนะคะ รวมไปถึงผู้นำอาจจะมาจากการเลือกตั้งหรือแต่งตั้งก็ได้นะคะ หรือได้รับการยกย่องขึ้นมานะคะ จากกลุ่มอาจจะไม่ได้เป็นแต่งตั้งอาจจะ เหมือนเช่น ในหมู่บ้านอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่บ้านได้รับการแต่งตั้งใช่ไหมคะ แต่บางครั้ง เราเคยสังเกตไหมว่าบางทีเนี่ย คนที่ใหญ่กว่า ผู้ใหญ่บ้านคือภรรยาผู้ใหญ่บ้านจริงไหม อันนี้ขำๆนะคะ แต่เราก็เห็นว่าในบางครั้งในชุมชนเราอาจจะมีผู้นำที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็ได้ แต่ว่าคนในชุมชนเนี่ยนับถือนะคะ อย่างเช่นปราชญ์ชาวบ้านอย่างเงี้ย คนเฒ่า คนแก่ ผู้สูงอายุในหมู่บ้านที่ คนในพื้นที่เคารพนับถือก็หมายถึงผู้นำได้เดียวกันนะคะ ในความคิดของคุณกวีวงศ์พุทธนะคะ ได้ให้แนวคิดเกี่ยวกับภาวะ เอ่อ เกี่ยวกับผู้นำไว้ ห้า ประการด้วยกันนะคะ ก็คือผู้นำคือผู้ซึ่งเป็นศูนย์กลางจุดรวมของกิจกรรมนะคะ คำว่าศูนย์กลางของจุดรวมของกิจกรรมนั่นหมายถึงยังไง นั่นแสดงว่าผู้นำจะต้องเป็นคนคอยมอนิเตอร์ อ่า คอยประสานงานกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในกลุ่มเรานะคะ ผู้นำรวมหมายถึงในเรื่องของ เอ่อ มีเป็นบุคคลที่จะนำพากลุ่มไปสู่วัตถุประสงค์หรือจุดหมายด้วยกันนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ผู้นำยังหมายถึงบุคคลที่สมาชิกส่วนใหญ่ในกลุ่มหรือในทีมเนี่ยหรือในสังคมเนี่ยยอมรับนะคะว่าเขาเนี่ย เอ่อ สามารถเป็นคนที่เป็นแบบอย่างหรือมีพฤติกรรมที่เป็นแบบอย่างได้นะคะ รวมไปถึงผู้นำเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติเฉพาะค่ะ สามารถที่จะสอดแทรกอิทธิพลบางประการในกลุ่มได้ด้วยบางครั้งคืออาจจะไม่ได้แต่งตั้งอย่างที่อาจารย์บอกนะคะแต่เขามีความสามารถนะคะที่จะ ทำให้กลุ่มเกิดความเปลี่ยนแปลงได้นะคะและนอกจากนั้นประเด็นสุดท้ายนะคะของคุณกวีนะคะท่านก็ได้บอกว่าผู้นำหมายถึงบุคคลที่สามารถนำกลุ่มไปในทิศทางที่ต้องการได้จะสังเกตไหมคะว่า ในห้าประการเนี่ยหลักๆก็คือแสดงว่าจะต้องเป็นคนที่ นำให้คนสมาชิกในกลุ่มหรือในชุมชนเนี่ยมี มีแบบแผนหรือมีความประพฤติไปสู่เป้าหมายในทิศทางเดียวกันเองนะคะ นอกจากนั้นค่ะคุณบุญทันดอกไทยสงนะคะก็ได้สรุปเกี่ยวกับคำว่าผู้นำนะคะว่าเป็นผู้มีอิทธิพลมีศิลปะต่อกลุ่มชนเป็นผู้นำแนะนำคอยช่วยเหลือด้วยเห็นไหมคะคอยช่วยเหลือสมาชิกนะคะ ให้เกิดการบรรลุเป้าหมายแสดงว่าเวลาเรามีงานกิจกรรมอะไรเนี่ย คนที่เป็นผู้นำเนี่ยไม่ได้หมายไม่ได้เป็นคนที่คอยสั่งอย่างเดียวแต่ก็ต้องคอยช่วยเหลือสมาชิกด้วยเพราะว่ามีเป้าหมายเดียวกันนะคะและสุดท้ายค่ะท่านก็ยังให้ความหมายว่าผู้นำไม่เพียงแต่ยืนอยู่เบื้องหลังเท่านั้นนะคะแต่ยังต้องวางแผนแล้วก็ผลักดันด้วยค่ะบางครั้งผู้นำอาจจะต้องยืนอยู่ข้างหน้า นำในสิ่งที่ กิจกรรมต่างๆให้เกิดการบรรลุเป้าหมายกันนะคะ สรุปได้ว่าผู้นำ ผู้นำในที่นี้จากในความหมายก็คือเป็นบุคคลนะคะใครก็ได้ที่ได้รับการแต่งตั้งหรือการเลือกตั้งหรือยกย่องนะคะจากกลุ่มคนทำให้ทำหน้าที่ในตำแหน่งผู้นำคือคือหน้าที่ในตำแหน่งผู้นำอย่างเช่นอะไรบ้างล่ะก็อย่างเช่นการชี้แนะการสั่งการหรือช่วยเหลือกลุ่มนะคะให้ประสบความสำเร็จตามจุดประสงค์ที่วางไว้นั่นเองนะคะ แล้วมันต่างกันอย่างไรล่ะระหว่างผู้นำกับผู้จัดการอ่านะคะผู้นำเป็นบุคคลที่สามารถใช้อิทธิพลชักนำคนอื่นให้ดำเนินกิจกรรมได้ส่วนผู้จัดการแน่นอนต้องได้รับการแต่งตั้งแต่จะมีหน้าที่ก็คือคุณมีหน้าที่โดยตรงเลยคือทำหน้าที่จัดการองค์การอันได้แก่ในเรื่องของวางแผนจัดการองค์การชักนำและคุมนั่นเองนะคะ ผู้นำกับผู้บริหารล่ะคะต่างกันอย่างไร ผู้นำบางครั้งอาจารย์ก็บอกว่า ฉายแววไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งตั้งก็ได้แต่ผู้บริหาร แน่นอน ในหน่วยงานองค์กรจะมีตำแหน่งนี้นั่นแสดงว่าผู้นะผู้บริหารคือจะต้องเป็นผู้นำเช่นเดียวกันแต่ต้องได้รับการแต่งตั้งนะคะ และผู้นำกับผู้บริหารต่างกันอย่างไรล่ะแน่นอนค่ะผู้นำบางครั้งอาจจะมาเอ่อแน่นอนมาจากพรสวรรค์หรือการสร้างสม พัฒนาเรียนรู้ด้วยกันนะคะแต่ผู้บริหารมากกว่านั้นค่ะ เพราะว่ามัน ท่านได้เกิดจากการแต่งตั้งใช่ไหมดังนั้นผู้บริหารนอกจากที่จะมีพรสวรรค์แล้วคุณจะต้องสร้างสร้างอะไรบ้างล่ะสร้างความรู้เรียนรู้ตลอดเอ่อเอ่อเรียนรู้ เรียนรู้ ประสบการณ์ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งการเป็นผู้นำก็ไม่สามารถผู้บริหารได้นะคะ เพราะว่าอาจจะยังขาดประสบการณ์นั่นเองนะคะ แล้วภาวะผู้นำล่ะคืออะไรเนี่ยนะคะ นอกจากที่ จะเกี่ยวข้องกับผู้นำโดยตรงแล้ว นั่นคือแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของผู้นำนั่นเองที่เรา จะต้องปลูกฝังแล้วก็พัฒนาในตัวบุคคลให้เกิดมีความสามารถมีคุณลักษณะเหล่านี้ให้อยู่ภายใต้ความเป็นผู้นำของคนในองค์กรนั่นเอง ทฤษฎีในการภาวะผู้นำเราจะมาเล่น เข้ากิจกรรมทดสอบใน menti dot com กันค่ะ ไปสู่